เลยสั่ง บ่ได้ โอ้ บ่แม่นใจบ่มักดี ก็ย้อนฮักอ้ายแน่ติ นู่ ถึงแกร้องเลย เลยสั่ง บ่ได้ โอ้ยสวัสดีครับทุกคน เสียงแจ๋วสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าเข้าจอเข้าใจให้หน่อยครับทุกคน เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง ครวญเพลงแต่หัวค่ำเลยใช่ครับ วันนี้แบบ เอ่อ มาจากข้างนอกเร็ว ไปกินข้าวมา สวัสดีครับ รูปหล่อสวัสดีครับ พอแล้วค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวเอาขาตั้งไว้ก่อน บ่แม่นใจบ่มักดี ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไปไลฟ์ข้างใน ก็ย้อนฮักอ้ายแน่ติ ยังไม่ได้กลับเมืองเหรอ อยู่เมืองครับ อยู่เมืองครับ อยู่เมือง ไม่เข้าฟิตเนสแล้วครับวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเสียบไฟก่อน ก็ย้อนฮักอ้ายแน่ติ เลยสั่งบ่ได้ สั่งได้สั่งแล้ว บ่จงไว้เห็นแนวดอก ก็อ้ายมาหลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้ สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี ก็ย้อนฮักอ้ายแน่ติ เลยสั่งบ่ได้ เอ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยวันนี้คนดูเยอะจัง แปลกแปลกแล้ว มีดราม่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะทำไมวันนี้คนดูเยอะจัง หรือว่ามีดราม่าอะไรเอ่ย ปกติมีปกติเวลามีดราม่าคนจะเข้ามาดูเยอะ อืม หก มาจริงๆเลยเนาะ อะไรนะครับ หกคืออะไรครับ หกมาจริงๆเลยเนาะ คืออะไรครับพี่พัก บุรีรัมย์ฝนตกไหม ไม่ตกครับวันนี้ไม่ตก เห็นไหม เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้วอีหลี บอกแล้วบอกแล้วว่ามีไผ่เสื้อแหม เห็นอีหลี เออเมื่อบอกเมื่อวานนี่แหละครับ เปิดเพลงก่อน ดูคนไม่รู้ บอกใหม่งวดหน้าได้ครับเดี๋ยวไปนอนเยอะๆก่อนต้องไปนอนเยอะๆก่อนถึงจะแบบ พอเรานอนเยอะใช่ไหมเราก็จะนอนคิดเยอะ <laughs> ฝันเยอะ ซื้อสามหกเจ็ดอืม หกมาจริงๆเห็นไหมล่ะพี่พัก บอกแล้ว ฉันมีเรื่องอยากบอกให้รู้แต่ที่นั้นไม่ต้องรู้ วันนี้มันเป็นอย่างไร ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่นี้ไม่มีเธออีกแล้ว ตัวเองซื้อป่ะครับผมไม่เล่นครับผมไม่เล่น ไม่เล่นการพนันผมไม่เล่นเลย no no ผมไม่เล่นเลยไม่ซื้อ จริงๆอันนี้พูดจริงๆนะ อารมณ์ดีจังใช่ครับอารมณ์ดีมาก ที่ฉัน หกมาแต่โดนกินเต็มเวอร์ เราอย่าไปยอมครับเอาใหม่วันที่สิบหก ไม่เคยลืม ดีนะที่ได้สองศูนย์เก้า เฮ้ยถูกเหรอ พี่ถูกเหรอครับ อ่าถ้าถูกอ่ะมีอะไรจะบอกน้ำพริกสองเก้าเก้าครับสนใจทักแชทได้เลย เอ้ยพี่กวินโน่ไม่เจอนานเลยนะเนี่ย ไม่เจอนานเลย ขอหนึ่งบทเพลงอะครับเอาเพลงอะไรดี แม่แดงว่าน้อง อ้วง แม่แดงว่าอ้วงบอกตอนไหน การกระเทียมยังอยู่ไหมนี่ไงครับเนี่ยยังอยู่เนี่ย จะไม่อยู่อะไรล่ะ นี่ไงการกระเทียมยังอยู่เนี่ย เท่าที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปในสิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงเอ่ยจบ ขอหนึ่งบทเพลงสำหรับความสวยของแพรรี่วันนี้ เอาเพลงนี้ไปเลย คันหูไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เพลงนี้ไป เอา ไผ่มาด่าเนี่ย มีคนมาด่าอีกแล้วทุกคน มันด่า มันด่าว่าอะไรรู้ไหม มันด่าว่า ไอ้ผีเปรต ดูมันทำ ปล่อยมันเถอะ ช่างมัน สวัสดีค่ะ คิดถึงแพรรี่วันนี้สวยมาก เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว สวยจริง ออร่ามาก
ยังไม่มีคนที่ดูใจกันตัวฉันยังไม่รู้เลย แต่ขอให้ไม่มีเธอ
เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปในสิ่งที่คล้ายกับความรัก ด่าก็ตอบกลับค่ะ ไม่ตอบแล้วครับ ไม่เล่นด้วยแล้ว ใครด่ามาเดี๋ยวจะอยู่นิ่งๆนะ ไม่ด่าคืนแล้ว ให้เขาแบบด่าไป อยากด่าก็ด่าไป ถ้ามันมีความสุขนะ ทำไป ใช่ไหม เสียงบอสลอยมาเลย อีฟอร์ด อีฟอร์ด อีดู ก็จะประมาณเนี้ย หมากัดอย่ากัดหมาตอบ ใช่ครับ จะเอาสอดเลย ก็จะรักเธอไปอย่างนั้น มีคนด่าต้องอารมณ์ดีค่ะ ใช่ เหมือนพี่แพรรี่ด่าเราจะอารมณ์ดี <laughs> เอาจริงๆไหม เวลาพี่แพรรี่แกโมโหอ่ะ ทุกคน เวลาพี่แพรรี่แกโกรธหรือว่าโมโหอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ฟอร์ดจะชอบทำให้แกโมโหกว่าเดิม เหมือนแบบทำสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เหมือนได้ทำอะไรประสบความสำเร็จสักอย่าง แล้วเหมือนยิ่งด่าก็ยิ่งยุ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุอะไรอย่างเงี้ย ทานข้าวแล้วครับเรียบร้อยครับ ใช่ เหมือนยิ่งห้ามเท่ากับยิ่งยุก็จะยิ่งทำ ยิ่งยุยิ่งทำอ่ะ คนนั้นคือเธอใช่ไหม อันยองครับ อันยองครับ คุณ เอ่อ พี่แก้มนะครับ อันยองฮันซโย อาริกาโตโกไซมัส จารุดารุ ให้ ความผิดหวัง ก็ถึงอย่างไรก็จะรักเธอไปอย่างนั้น เดี๋ยวจะไปอาบน้ำวอลเล่สนุกมากค่ะ วอลเล่ไหนวอลเล่ที่ไหนอะ วอลเล่ วันนี้เหรอ วันนี้เหรอครับ วอลเล่ทีมอะไรเอ่ยฟอร์ดไม่ค่อยฟอร์ดไม่ได้ดูเลยอ่ะฟอร์ดดูแต่ไทยแลนด์ฟอร์ดดูแต่ทีมประเทศไทยไม่ได้ดูเชียร์ประเทศอะไรเลย เกมเกมพี่เกมเกมเปลี่ยนชื่อให้ละ สวัสดีครับ เดี๋ยวอีกสักพักจะไปอาบน้ำแล้วนะครับตาล้าแล้วอยู่กับไฟเยอะเกิน ดูไฟดิ สว่างจ้าเลย เสื้อสวยจังครับสวยไหม เหม็นเหงื่อนะ เหม็นเหงื่อแต่เหงื่อหอม แต่เหงื่อฟอนหอม ดีครับน้องฟอร์ดฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะ นี่ฟังเพลงนี้ก่อนเพลงนี้จบไปอาบน้ำนะเพลงนี้จบไปอาบน้ำจริงๆ เพลงนี้จบไปอาบน้ำนะครับ อ่าใครทายถูกว่าเพลงนี้เพลงอะไร เมื่อเธอกล้าจะรัก ฉันจะทำให้ดีที่สุดสุดหัวใจ ให้สมที่เธอเลือกฉัน แต่ชีวิตไม่ พร้อม แต่ใจก็ยอมก้าวไปไม่หวั่นขอบคุณที่ให้ฉันเป็นบุคคลสำคัญของเธอ ขอบคุณที่ให้ฉัน เป็นบุคคลสำคัญของเธอ ทุกคนผมลงไลน์แล้วนะครับจะไปอาบน้ำแล้ว See you tomorrow มาวันละนี้วันละเท่านี้แหละครับนานๆไลฟ์ทีไปแล้ว